โอเคนะครับสวัสดีกันทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กันที่ร้านช่างเล็กทุ่งคาเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้น่าจะเจอจุดยากแล้วนะผมว่าคือมันเป็นจุดที่เขาเรียกว่ามันหิ้วโครงหูหน้านะครับซึ่งหิ้วโครงหูหน้าเนี่ยก็คือหูหน้าของเครื่องเนี่ยมันจะอยู่ใต้คอท่อใช่ไหม อยู่ประมาณแถวใต้เสื้อสูบนิดหน่อยนะซึ่งตาเล็กทำแบบว่ามันจะมีนึกของตรง แถวแผงคอคือจะจับหูเครื่อง นะครับแล้วก็ลงมาที่สร้างเหล็กนะครับผมเมื่อคลิปก่อนๆนะครับอยู่ที่ใต้แถวแผงคอแล้วก็จับที่หูเครื่องนะหูหน้าและหูเครื่องหูหน้านะผมแล้วก็ไปจับกับหูเครื่องหูล่างสุดนะครับก็เท่ากับว่าตาเล็กต้องโยงเหล็กตั้งแต่ชั้นบน1 2 3มันบังคับหมดกันตาเล็กบอกว่ามันบังคับทั้งหมด3หูนะครับซึ่งเวลา จะถอดทีนึงมันก็เลยต้องถอดหูเครื่องทั้งหมด3หูนะครับไม่นับแกนตัวใหญ่สุดนะก็คือนั่นแหละมันจะทำแบบจะทำพักเท้าด้วยคือตรงนั้นอ่ะมันจะ ทำเป็นที่ยึดพักเท้าแล้วก็ไปยึดโครงแล้วก็อาจจะทำเป็นที่จับหม้อน้ำหูล่างด้วยนะครับซึ่งมันยากเจอจุดยากแล้วก็แนะนำน้ำมันเครื่องนะครับที่ผมเลือกใช้กับรถแว้นของช่อง Bell Ksr ทุกคันนะครับผม Enduro นะครับผม 4T Racing นะครับ 10W40 นะครับผมขวดละ100ปลายๆเท่านั้นจะใช้กับรถใช้งานหรือรถแข่งรถวิ่งแก๊ปวิ่ง Messenger นะครับได้หมดเลยนะครับสามารถสั่งได้ที่ Facebook Bell Ksr นะครับผมทักมาได้ตลอดเวลาใช้แล้วดีนะครับรับประกันแน่นอนใส่แล้วคลัตช์ไม่ลื่นนะครับพร้อมกลิ่นที่หอม ตอนนี้ตาเล็กกำลังตัดเหล็ก หูเครื่องนะครับที่จะจับกับตรงนี้ นะครับก็เดี๋ยวจะเสียงดังแป๊บนึงนะผมก็พยายามพูดสวนกับเสียงมันจะได้ยินนะครับผม ที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับเผื่อบางคนยังไม่เข้าใจ นะครับมันจะ ตรงนี้ หนึ่งหู แล้วมันจะร้อยเหล็กเนี่ย มาจับอันนี้ก็คือหูที่สอง นะครับ หูที่สาม หูที่สามอยู่ตรงนี้นะครับ ถึงจะบอกไงว่ามันบังคับนะครับนี่บังคับเห็นไหม3 2แล้วเดี๋ยวมันจะมาจับตรงนี้ เนี่ยตอนนี้ตาเล็กก็คือกำลังตัดเหล็กอยู่ นะครับมันก็คือ อันนี้คือฝั่งซ้ายนะครับ เนี่ย จะให้ดูก็คือมันคือตัวนี้ นะครับเดี๋ยวตาเล็กเนี่ยจะทำ เนี่ย เห็นไหมเราจะทำเนี้ยให้มันจับนะครับแล้วก็ที่ตาเล็กกำลังตัดเหล็กอยู่เนี่ยก็คือเดี๋ยวมันจะทำหูมาจับกับไอ้นี่ นะครับแล้วก็เราจะร้อยแล้วก็จับอย่างนี้ พอนึกภาพออกใช่ไหม สวัสดีครับช่าง
นี่ครับ
ทำอะไรอยู่ครับช่าง
ตัดวัว
ตัดหูนี่อันนี้ก็คือเบส นะครับที่ตาเล็กกำลังตัดอยู่เมื่อกี้ เห็นไหมเนี่ยมันจะมาอยู่ในแบบ คร่าวๆนะครับน่าจะอยู่แบบ เนี่ยน่าจะจับประมาณเนี้ย เนี่ยแถวๆเนี้ย นะครับ อันนี้คือตัดกับหินเจียนะครับ เห็นไหมตัดกับหินเจีย ก็เดี๋ยวต้องเจียแต่งเจียแต่งนะ เอาใช้เวลานิดนึง นี่แหละคือจุดที่ผมบอกตอนต้นคลิปว่ามันยากนะครับเมื่อกี้ดูฝั่งขวาไปมาดูฝั่งซ้ายนะครับจับตรงนี้ จับตรงนี้ นะครับ แล้วก็มาจับนี่ นะครับอันนี้ก็คือตรงนี้ นะเพราะว่าเดี๋ยวพักเท้าเราจะสอดใต้เครื่องนะครับแล้วก็มาเชื่อมรวมกับเหล็กตัวนี้ นะ ก็ให้ตาเล็กเผื่อพวกตรงนี้นี่เลขเครื่อง นะครับน็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง น็อตกรองน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้เวลาถ่ายน้ำมันเครื่องต้องถอดนี่ถอดนี่ถอดนี่ นะครับถอดนี่ นะสามนะ สี่ครับ นี่สี่ เอ้ยไม่ใช่นี่สี่ตัวนี้ สี่คือตัวนี้นะครับแล้วก็ห้าครับ นะอันนี้ก็คือตัวใหญ่เนี่ยนี้กับนี้ก็คือกรองน้ำมันเครื่องนะครับถ้าเราไม่ถ่ายตัวนี้เราเปิดแค่3ตัวครับก็คือฝั่งตัวนี้ กับฝั่งนู้น2ตัวนะครับนั่นแหละเวลาถ่ายน้ำมันเครื่องทีหนึ่งโอ้โห ลำบากเป็นไงบ้างครับไปแข่งรถมา เดี๋ยวกี่สนามครับ
ไปสนามสุดท้ายแล้วครับ
ก็คือสิ้นเดือน
ใช่
เดือนนี้แหละนะสิงหาแล้ว เหนื่อยไหมนี่อ่ะให้ดู อ๋อนี่คือตอนเล็กจะทำให้มันเหลือขึ้นมาเพื่อไงเพื่อมันจับใช่ไหม
ใช่แข็งแรง
ประมาณนั้นแข็งแรง เนี่ยคือคร่าวๆนี่ก็คือจุดที่แบบตอนเล็กบอกว่า <laughs> ยาก นะ มันก็ต้องมีฝืดๆมั่งก็ค่อยเจียแต่งรูเหล็กเอานะครับ งานมันเป็นงานมือหมดอะนะครับ <coughs> บางคนบอกว่าให้ตัดพาร์ทมาอะไรแบบเนี้ย คือ เราก็ตามงบประมาณก่อนเนาะ
ใช่
ก็มีลูกค้าติดต่อตาเล็กมามีอะไรบ้างตาเล็กตั้งแต่ลงคลิปไปเอาลองพูดมาเอาเท่าที่จำได้เท่าที่จำได้
ก็ ม
เอาแบบแปีลกๆเลย
แปลกๆก็รถ10i วางเครื่อง Z300
ของคาวาซากิ
ใช่
2สูบ
แล้วก็ม
1คันแล้ว
ี M
SX
M ตัวใหม่
ครับ
จะวางเครื่อง300อ่า
แบบผ่าโค้ง
ผ่าโค้งยาก
ยาก
ใช่
แล้วมาแปลกๆแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งด้วยบอกว่าผมจะส่งเวฟอะไรนะ125วางเครื่อง150พอให้ตาเล็กก็ไปอ่านผมว่าอ่านคอมเมนต์อยู่
อ่า ก็มีเหมือนกันนะเว็บร้อยเว็บร้อย
เว็บร้อยไหนร้อยยูบ็อกหรือร้อยเก่า
เว็บร้อยวางเครื่อง ร้อยยูบ็อกก็จำไม่ผิดวางเครื่อง300เหมือนกัน
เฮ้ย เอามันมีอยู่คันนึงเคยเห็นอยู่ไอ้นั้นวางโอ้แต่ว่าชุดสีนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะทะลุครับ <laughs> ไม่เหลือ
ถาม
ยาก
ส่วนมากถามแล้วก็หายสู้ราคาไม่ได้เหมือนกัน
มันต้องเข้าใจด้วย
ใช่ใช่
คือถ้าแบบบางคนเราต้องถามงบประมาณก่อนดีกว่า
ใช่
ราคาที่วาง ผ่าโครงกับไม่ผ่าโครงคนละราคากัน
ใช่เพราะว่า ผ่าโค้งอ่ะมันรถหญิงอ่ะเนี่ยเหมือนของพี่เบลอ่ะ
ครับ อันนี้รถ
มันต้องตัดอ่ะ แล้วลิ้นมันต้องไว้ตรงกลางอ่ะ
ครับ
แล้วทีนี้มันต้องเสริมเหล็กเสริมอะไรออกมามากด้วย
ก็ใช้เวลาก็เลยต้องเพิ่มเงินแต่ว่าถ้า
ใช้เวลาด้วย
ง่ายๆเลยก็ 125วางเครื่อง CB 150แบบไม่ผ่าโครงก็คือทำหูอย่างเดียว
ก็พอ ใช่ ทำหมูอย่างเดียวได้
อันนั้นก็ไม่กี่พัน
ใช่ใช่
ใช่ไหมแต่ถ้าเวฟ110วางก็105ก็ย้ายหูอย่างเดียว
ใช่ใช่
อันนั้นก็แป๊บเดียวแป๊บเดียวนั้นก็น่าจะหลักพันต้นๆนับกี่พันก็ว่าไป
ได้
2,000 3,000 อะไรก็ว่ากันไป นะแต่ว่าถ้ามาเป็นในระดับที่ผ่าโค้งนะครับ แบบเนี้ย มันจะ ขึ้นหมื่นนะมันจะราคาไปถึงเป็นหมื่นเลยนะรวมให้หลายๆอย่างนะเพราะของผมบอกครูตาเล็กว่าเดี๋ยวทำถังน้ำมันด้วยนะอันนี้ก็รถตาเล็กนะเพื่อดูอันนี้ก็ เสริมใหม่หมดนะครับเห็นไหมอันนี้เป็นอะไรนะซูอะไรนะ LA 80 ซู80ที่เคยถ่ายไปแล้วนะครับ
เอ็ม
อันนี้ก็คือสร้างหูใหม่หมดเลยนะครับนี่รถตาเล็กอันนี้เครื่องหัวฉีดนะครับนี่ถังน้ำมันนะ
แต่ นานแล้ว
นี่ถังน้ำมันจะไม่ตาเล็ก
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่อันนี้อะไรวะฝาปิด
มันถังน้ำมันอยู่ในโคอีกที
อ๋ออยู่ในโครงอีกทีหนึ่งฝั่งปั๊มติ๊กนะครับอันนี้ฝั่งบนฝั่งล่างนะตาเล็กผมจำไม่ได้แล้ว
ข้างล่าง
เอาฝั่งล่างใช้ปั๊มติ๊ก CBR 150นะครับ เห็นไหมนี่เรือน นะครับอันนี้ก็คือเป็นงานแบบเป็นฝีมือแหละ นะครับก็ต้องใช้เวลาหน่อย เห็นไหมคร่าวๆนะครับสำนักนี้มีแต่วางเครื่องเท่านั้นแหละ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็ ดีม100เครื่อง 110i นะครับถ้าแบบนี้ ไม่แพงมากนะครับ
โอเค
อันนี้มันไม่กี่วันนะครับ อันนี้ไอ้ข้อเสียของดีม100คือเราต้องระวังเรื่องเลขโค้งด้วยนะเพราะว่าเลขตัวถังมันจะอยู่ตรงนี้นะ
มันมีสองรุ่นเลยอันนี้ตัวอยู่ข้างหน้า
เลขตัวถัง อ๋ออยู่หน้าอันนี้ดีมใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อดีมแต่ถ้าเป็นดีมนุ่นดีมคันโค้งขาวเนี่ย
ใช่เครื่องอยู่ข้างล่าง
ต้องระวังเลขโค้งนะครับเลขเครื่องมันจะอยู่แถวฝั่งซ้ายนะครับแถวสเตอร์หน้านี่แหละ อันนี้ก็150โซนิกวาง110อันนี้ก็คือมันยกได้เลยนะครับ แปลง spacer ล้อหลังนิดหน่อยให้ล้อตรงกันก็จบนะครับไม่มีอะไรนะครับ มีคาบูด้วยคาบูนี่ง่ายนะครับ โอ้โห ช่างครับอันนี้ลูกผมเขาง่วงนอนหรืออะไรครับเห็นลงไปนอนแล้วครับ
ใช่ ง่วงนอน
<laughs> บ้าอ่ะให้ดูครับ นี่ เชื่อมสวยๆ หนักไหมเนี่ย
ไม่หนัก เบา
ได้อยู่นะ โอ้โหยกเหมือนเบาๆเลยนะตาเล็กเนาะ ต่อไปด้านนี้ต่อ อ๋อด้านนี้เชื่อมยังไหม เนียนๆเลยครับงานเนียนๆ
งานใช้เวลานะครับ
หูหิ้วแล้วตาเล็กตอนทำโซนิกวางเครื่อง300หูหน้าทำแบบนี้ไหม
ทำแบบนี้เลยทุกอย่าง
เอาแบบนี้เลยนะใช่ไหม
ต้องไปลงกึ่งไปกึ่งบูท ทำบูท
อันนี้เราใช้ของเดิม
ของเดิมใช้ได้
ให้เป็นประโยชน์ใช่ไหม
ใช่ แต่ส่วนมากนะนี่ก็กึ่งใหม่หมดทุกอย่างมันตรงนี้อะ
ครับ
มันจะยากเพราะว่าเราต้องกึ่งต้องอะไร
ครับ ผมเชื่อว่าตาเล็กถ้าตาเล็กผ่านรถคันนี้ไปได้นะ คันต่อไปก็จะง่ายหมดเลย ก็ไม่แน่นะ เผื่อไปเจอสองสูบเจ็บหัวกันนี้อีก
ไม่น่าเท่าไหร่
นะอันนี้เครื่องมันหัวใหญ่ ผมแปลกใจนะ
สองสูบมัน สองสูบไม่น่าเท่าไหร่แต่ว่ามันไปยากตรงที่ว่าเฟรมไง
นั่นแหละแปลงชุดสีเนี่ย
ที่สี
อันนี้โจทย์ของผมผมบอกแล้วว่าโจทย์ของผมก็คือให้อยู่ในชุดสีก็พอนะครับ
มันก็จะออกมาประมาณนี้
ผมแปลกใจนะว่า เครื่อง 390 ของ KTM มันแคมคู่ นะครับมันจะเป็นหัวเป็น2แคมเหมือนกับ CBR ไอ้นี่แคมเดียว แคมเดียวมันยังวิ่งรถวิ่งได้ตั้ง200เลยนะแคมคู่มันน่าจะแรงกว่านี้เยอะเลยผมว่าโหบน เสร็จแล้วแล้วแต่เล็กน็อตมันใช้กี่ตัวน็อตตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียว
ตัวเดียวยาวเลยเหรอมันคือน็อตอะไรเนี่ยแต่เล็ก
น็อตทั่วไป
อ๋อ น็อตตัวเดียวก็คือยาว
แต่ว่าต้องลองใส่หม้อน้ำก่อน
ได้เลย ครับ นี่เชื่อมแล้ว นะครับ อันนั้นก็ยึดน็อตแล้วเดี๋ยวพอยึดน็อตแล้วก็เดี๋ยว เชื่อมฝั่งเนี้ยเชื่อมแล้วครับนี่เชื่อมแล้วฝั่งนี้ก็เจียแต่งก็กำลังจะเชื่อม
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวพอใส่ชุดสีนะครับท่อเนี่ยโอ้โหทะลุชุดสีออกมาแบบนี้แน่ นะมันก็ต้องตามนั้นอยู่แล้วแหละ
ใช่ต้องใช้
นะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมทน เสร็จเรียบร้อยนะครับฝั่งนี้ไหนตาเล็กดูฝั่งซ้ายหน่อย ฝั่งซ้ายที่ทำ ใส่หม้อน้ำแล้วนะ
ครับ
นี่โอ้นี้ จัดเรียบร้อยนะครับ เป็นไงเจองานยากเลยวันนี้
ไม่ยากอะไรเสร็จแล้ว
โอ้โหแล้วต่อไป วันต่อไปเราต้องทำอะไรอีกตาเล็ก
โอ้
คิดว่าน่าจะเป็นอะไร
ผมว่าจะ น่าจะเก็บก่อนเชื่อมเก็บ
อ๋อเริ่มเก็บต้องเอาเครื่องลงไหม
แล้วก็ทีนี้
ยัง
ไม่แน่ใจดิต้องดูก่อน
อ๋อต้องดูก่อนใช่ไหม แต่คือคิดว่าคร่าวๆโครงตาเล็กว่าน่าจะออกมาอยู่แบบประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมก็คือปรับมาแล้วที่เหลือก็ชุดไฟก็น่าใหญ่ๆเนาะ
ใช่
แล้วก็ไอหูนี่ตาเล็กอันนี้เรายังต้องทำหูจับนี้ได้ไหม
ใช่ทำมือจับเอาไว้
แต่ว่า
นิดหนึ่ง
ครับ
หลังเพื่อนได้นี่
หลังเพื่อนได้อยู่แต่ว่าเราต้อง เผื่อท่อด้วยเนาะ
ใช่
เราต้องเผื่อท่อด้วยนะครับอันนี้มันรูอะไรแต่เล็กนี่รูอะไรหัวนี่
ดูบำบัด
บำบัดเหรอ
น่าจะบำบัดด้วย
อ๋อ อันนี้มันตัวหนึ่งนะอันนี้บำบัดเหมือนพวก CBR อะไรพวกเนี้ย มันเหมือนกัน นะครับก็คร่าวๆนะน่าจะประมาณนี้นะตาเล็ก โอเคนะฝากติดตามผลงานตาเล็กได้ด้วยนะ
ใช่ครับ
ทักมาถ้าไม่ตอบก็รอหน่อยใช่ไหม
โทรมาก็ได้ครับ
โทรมานะ
ทักมาก็โทรมา
ทักมาแล้วก็โทรมาเลยได้เลยให้ตาเล็กตอบแชทก่อนตอบไปก่อนแล้วค่อยโทรมาเนาะ
โทรมาคุยรายละเอียดดีกว่าครับบางที
ก็คือมัน
พิมพ์ไม่ค่อย
ไม่ค่อยจะได้ไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าถ้าโทรก็คือมันเราเข้าใจหมด
เข้าใจบางที ใช่
งั้นโอเคกว่านะผมไปแล้วตาเล็กโอเคครับสวัสดีครับ
ครับ